เรารวมตัวกันอยู่
มารวมใจกันไว้
พร้อมก้าวเดินต่อไปภาคภูมิใจรักมั่นองค์กร
เราจับมือสร้างสรรค์ฝ่าฟันเพื่อราษฎร
ด้วยรักและเอื้ออาทรจากกรมส่งเสริมสหกรณ์
ด้วยความหวังดี
วันกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน กรมส่งเสริมสหกรณ์กำหนดให้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดจัดงาน 7 มิถุนายน วันกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงริเริ่มให้จัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในโรงเรียน ซึ่งกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้สนองพระราชดำริ จัดการอบรมครูผู้สอนวิชาสหกรณ์ในโรงเรียน และได้ขออนุมัติน้อมนำวันที่ 7 มิถุนายน เป็นวันสหกรณ์นักเรียน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น จึงได้จัดงานวันกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน ขึ้นที่หอประชุมศาลาประชาคมจังหวัดขอนแก่น ในวันเสาร์ที่ 7 มิถุนายน 2557
เรารวมตัวกันอยู่
กราบเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
พร้อมก้าวเดินต่อไป
ท่านวินัยสิทธิมณฑล
ภาคภูมิใจรักมั่นองค์กร
ท่านหัวหน้าส่วนราชการ คณะครู สมาชิกสหกรณ์นักเรียน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมนายสุภชัยดานาพงศ์ สหกรณ์จังหวัดขอนแก่น ขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย 1. การจัดนิทรรศการและสื่อการสอนสหกรณ์ในโรงเรียน การเสวนาของนักเรียนในหัวข้อ การสหกรณ์ในโรงเรียนของฉัน 2. มีการประกวดผลงานดังนี้ 1. ครูสหกรณ์ดีเด่น 2. สมาชิกสหกรณ์นักเรียนดีเด่น 3. กรรมการสหกรณ์นักเรียนดีเด่น 4. กิจการสหกรณ์นักเรียนดีเด่น 5. ผลิตภัณฑ์สมาชิกสหกรณ์นักเรียนดีเด่น และ 6. เรียงความในหัวข้อ สหกรณ์ในฝันของฉัน มีการแสดงผลิตภัณฑ์ของกลุ่มอาชีพสมาชิกสหกรณ์ OTOP ประกอบด้วย 1. ข้าวแตน 2. สมุนไพรเพื่อสุขภาพ ลูกประคบ และสมุนไพรชงดื่ม 3. ผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายแปรรูป 4. ถั่วลิสงอบแห้ง ถั่วตัด 5. ผลิตภัณฑ์ถั่วและเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ผู้ร่วมงานประกอบด้วย คณะครู นักเรียน จากโรงเรียนต้นแบบ และโรงเรียนในโครงการพระราชดำริรวม 7 โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนต้นแบบประกอบด้วย โรงเรียนชุมชนบ้านฝาง โรงเรียนบ้านท่าศาลาประชารังสรรค์ โรงเรียนน้ำพอง โรงเรียนในโครงการพระราชดำริประกอบด้วย โรงเรียนชุมชนชุมแพ โรงเรียนบ้านกุดว่า โรงเรียนบ้านสุภชัย โรงเรียนบ้านโนนสะอาดห้วยตะกั่ว และแขกผู้มีเกียรติรวม 250 คน
เรารวมตัวกันอยู่
มารวมใจกันไว้
พร้อมก้าวเดินต่อไปภาคภูมิใจรักมั่นองค์กร
เราจับมือสร้าง
ครับวันนี้ก็เป็นวันสหกรณ์นักเรียน มีการจัดกิจกรรมสหกรณ์ให้ในโรงเรียนทั้งหลายเนี่ยทั่วประเทศพร้อมกันนะครับ เพื่อให้เด็กได้แสดงออกถึงความร่วมไม้ร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาและในการช่วยกัน ในการผลิตสินค้าแล้วก็บริการเนี่ยเสร็จแล้วก็มาร่วมกันขาย ก็จะทำให้ถูกไม่เอารัดเอาเปรียบ ซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ต้องการจะให้ระบบสหกรณ์เนี่ยให้เด็กได้ฝึกเรียนตั้งแต่ยังเด็กๆพอโตขึ้นจะได้เข้าสู่ระบบสหกรณ์ของผู้ใหญ่ได้โดยง่าย
เรามารวมใจไม่ว่าใครใครก็ไปด้วยกัน เราผูกพันมั่นคงในสามัคคี มารวมตัวสร้างงานอุดมการณ์ทุกคนต่างมีเกี่ยวดองน้องพี่ฝึกให้มีส่วนร่วมด้วยกันหลักการพึ่งตนช่วยให้คนนั้นยืนหยัดได้ความสมัครใจประชาธิปไตยหลักการสำคัญ เป็นตัวตนไม่ครอบงำเศรษฐกิจนำร่วมทำด้วยกันอบรมให้มันร่วมมือกันและเอื้ออาทรเราทุ่มเทใจเพื่อชาติเราทุ่มเทใจเพื่อชาติช่วยประชาราษฎร์สหกรณ์ทำประมงหรือการเกษตรออมทรัพย์ทั้งประเทศย่อมดีแน่นอนอยู่นิคมเปิดร้านค้าสหกรณ์ออกรถมาวิ่งผ่อนเป็นสหกรณ์ยิ่งดีประชาสุขใจเราก็ภูมิใจที่ได้ส่งเสริมคอยต่อเติมส่วนขาดไปด้วยใจหวังดี เราชาวกรมส่งเสริมสหกรณ์ขอวอนอีกทีหน่วยงานทั่วไทยเรานี่ต่างยินดีรับใช้ปวงประชา เราทุ่มเทใจเพื่อชาติเราทุ่มเทใจเพื่อชาติช่วยประชาราชสหกรณ์ทำประมงหรือการเกษตรออมทรัพย์ทางประเทศย่อมดีแน่นอนอยู่นิคมเปิดร้านค้าสหกรณ์ออกรถมาวิ่งผ่อนเป็นสหกรณ์ยิ่งดี ประชาสุขใจเราก็ภูมิใจที่ได้ส่งเสริมคอยต่อเติมส่วนขาดไปด้วยใจหวังดี เราชาวกรมส่งเสริมสหกรณ์ขอวอนอีกที หน่วยงานทั่วไทยเรานี่ดีแน่นอนอยู่นิคมเปิดร้านค้าสหกรณ์ออกรถมาวิ่งผ่อนเป็นสหกรณ์ยิ่งดี ประชาสุขใจเราก็ภูมิใจที่ได้ส่งเสริมคอยต่อเติมส่วนขาดไปด้วยใจหวังดี เราชาวกรมส่งเสริมสหกรณ์ขอวอนอีกที หน่วยงานทั่วไทยเรานี่ต่างยินดีรับใช้ปวงประชา